ดูดีๆเหรียญ1บาทสมเด็จย่ารุ่นนี้ผมรับซื้อเหรียญละ 1,500 บาท สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ1บาทสมเด็จย่ารุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่เหรียญ1บาทสมเด็จย่า75พรรษานะครับนี่นะฮะเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นจำนวนหลายหลายร้อยล้านเหรียญนะครับใครมีเหรียญ1บาทรุ่นนี้นะครับรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้เด้อขออนุญาตเปิดอ่านอย่างเดียวครับเพราะตอนนี้นะฮะมีเพื่อนๆส่งไลน์เข้ามาเนี่ยวันหนึ่ง50,000ไลน์ผมอ่านไม่ทันจริงครับกราบขออภัยนะครับนี่พวกเครื่องกระเบื้องแบบนี้ผมก็รับซื้อนะนี่เพื่อนๆดูครับอันนี้เป็นโถเบญจรงค์นะครับถ้าเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยใบหนึ่งหลายแสนนะถ้าไซส์ใหญ่นะแต่ถ้าเกิดเป็นไซส์เล็กเนี่ยใบหนึ่งเหลือหลักหมื่นนะต้องบอกเพื่อนๆนะครับใครมีนะครับโถพวกนี้นะครับหรือว่าถ้วยชามพวกนี้ฮะถ้วยชามแบบนี้นะครับมีแล้วอยากจะขายเนี่ยสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนมาประเมินราคาได้นะครับสำหรับถ้วยชามเก่านะนี่ครับพระเครื่องครับเพื่อนๆอันนี้เป็นพระเครื่องของหลวงพ่อโสธรครับรุ่น80ปีกรมตำรวจครับที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมรับเช่านะครับองค์หนึ่งขั้นต่ำ 5,000 สูงสุดองค์ละ 130,000 บาทนะครับสำหรับพระเครื่องของหลวงพ่อโสธรรุ่น80ปีกรมตำรวจครับ นี่ฮะนี่ฮะนี่ เดี๋ยวทักทายกันหน่อยสวัสดีพี่โซนะครับสวัสดีพี่ประโยชน์นะครับสวัสดีพี่วาสนานะครับพี่กมลบอกว่านี่ทุกท่านดูครับพี่กมลบอกว่าเคยไปมาแล้วได้เงิน 30,000นะพี่กมลครับขอบพระคุณพี่กมลมากๆเลยนะครับที่มาช่วยยืนยันนะเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนนะครับใครแชร์ให้ผมขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยแชร์แล้วรวยจ้ามาครับขอแชร์ก่อนนะฮะ EP นี้เป็น EP เท่าไหร่แล้วเนี่ย152แล้วนะครับเดี๋ยวขอแชร์ก่อน นี่ ระหว่างรอเพื่อนเราต้องแชร์จ้ะสวัสดีทั้ง 1,000 ท่านนะครับนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอย่างที่พี่กมลเนี่ยนี่ที่พี่เขาบอกว่านี่นำมาขายแล้วได้เงิน 30,000 บาทเพื่อนๆดูครับใครมีนะครับนำมานะผมยินดีรับซื้อนะครับเพื่อนๆดูครับเดี๋ยวผมนี่เคยไปมาแล้วได้เงิน 30,000 เนี่ยตามหน้าจอเพื่อนๆเห็นไหมครับไปเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าครับ นี่เหรียญที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นเหรียญบาทนะเพื่อนๆดูนะครับเป็นเหรียญ1บาทที่ระลึกของสมเด็จย่านะครับมาเรามาดูกันดีกว่าระหว่างรอเพื่อนนะครับเราก็มาดูอย่างอื่นกันครับอันนี้เหรียญที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นเหรียญ50สตางค์ปีพ.ศ. 2493นะครับเป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่ามีราคานะครับถ้าใครมีสภาพสวยนะเหรียญหนึ่ง 2,000 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นสภาพไม่สวยนะครับราคาจะลดหย่อนลงมานะใครมีเหรียญ50สตางค์ปี93ดูตรงนี้นะครับดูที่ตรงนี้ฮะ เพื่อนๆดูครับนี่ปีพ.ศ. 2493ราคา50สตางค์นะครับตราแผ่นดินนะดูที่ตรงนี้ครับใครมีเหรียญรุ่นนี้แล้วเลข5กับเลข0ตรงนี้ติดกันฟังดีนะครับใครมีเหรียญรุ่นนี้นะฮะแล้วเลข5กับเลข0ตรงนี้ติดกันมีราคานะครับถ้าเลข5กับเลข0ห่างกันไม่มีราคา capture เลยครับ capture ไว้ดูเลยครับเพื่อนๆดูครับ capture ไว้เลยครับขอบพระคุณสำหรับไลค์ขอบพระคุณสำหรับหัวใจทุกดวงนะครับ นี่ครับ capture ไว้เลยครับแบบนี้นะครับจากเหรียญ50สตางค์นะถ้าเป็นปี93แบบธรรมดาเหรียญหนึ่งนะครับราคา 30-40 บาทเองนะถ้าสภาพสวยแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญปี2493ครับแล้วเลข5กับเลข0ติดกันแบบนี้นะฮะ1เหรียญ 2,000 บาทครับ นี่ capture ไว้เลยครับ capture ไว้เลยนี่ฮะนี่อันต่อไปเป็นเหรียญ10บาทครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้เป็นเหรียญ10บาทที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันนะครับแต่ราคาไม่ธรรมดานะครับ เพียงแค่เพื่อนๆสังเกตนะเพื่อนๆก็รับเงินแล้วนะครับนี่แบบนี้นะครับเหรียญหนึ่งถึงแม้ราคาจะไม่แพงมากนะฟังดีๆนะครับถึงแม้ราคาจะไม่แพงมากผมก็ได้นำมาให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ย แบบนี้มันมีจริงแล้วขายได้จริงนะครับเพื่อนๆดูนะฮะดูที่ตรงนี้ครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับไส้เบี้ยวเพื่อนๆลองสังเกตที่ไส้ของเหรียญนะไส้เบี้ยวอันนี้มีโลหะเกินออกมาแล้วพอพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งครับเพื่อนๆดูครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นไส้เบี้ยวอีกด้านหนึ่งของเหรียญก็จะมีเนื้อโลหะเกินออกมาถ้าเบี้ยวน้อยนิดแบบนี้แล้วผ่านสภาพผ่านการใช้งานนะครับผมรับซื้อนะเหรียญหนึ่งประมาณ200บาทแต่ถ้าเกิดเบี้ยวไปเลยเบี้ยวหันข้างออกไปเลยแบบนั้นนะครับเหรียญหนึ่งหลักพันนะเพื่อนๆฟังดีๆนะครับถ้าไส้ทองเหลืองตรงนี้เบี้ยวนิดเดียวราคาเหรียญละ200แต่ถ้าเกิดเบี้ยวหันข้างออกไปเลยนะครับจากเหรียญ10บาทจะกลายเป็นเหรียญละ 2,000 บาททันทีนะครับมีมูลค่าถึง200เท่านะครับใครมีก็ capture ไว้เลยเดี๋ยว capture ก่อน เพื่อนๆ capture เลยครับ capture เลยครับ capture แบบนี้ขายได้ครับ capture เลยครับ แบบนี้ขายได้จริงๆครับใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะเพื่อนๆดูนะครับขอกราบขอบพระคุณสำหรับไลค์ทุกไลค์นะครับแล้วก็หัวใจทุกดวงนะครับมาอย่างอื่นเรามีอะไรเพื่อนๆดูอีกครับอันนี้เป็นเหรียญพระมหาชนกครับเพื่อนๆเป็นเหรียญพระมหาชนกเนื้อเงินพิมพ์เล็กนะครับเป็นเหรียญที่พบเจอได้ทั่วไปสมัยก่อนเนี่ยราคาเนี่ยพุ่งขึ้นไปสูงสุดถึงเหรียญหนึ่งประมาณ 10,000 บาทแต่ตอนนี้นะครับเหรียญเปล่าๆนะฟังดีๆนะครับเหรียญเปล่าๆนะไม่เกี่ยวอะไรเลยเนี่ยอยู่เหรียญหนึ่งประมาณ 3,000 บาทเองนะเพื่อนๆ นี่ฮะแต่ถ้าเกิดเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับครบชุดมีหนังสือเงินทองนาคนะก็ยังแสนกว่าอยู่นะแสนปลายๆอยู่นะครับสำหรับเหรียญพระมหาชนกนะครับที่ <coughs> กราบขออภัยนะครับ นี่ฮะ นี่ใครมีเหรียญพวกนี้นะครับก็ผมก็ยินดีรับซื้อนะมีพี่เดชาถามว่าคุณแบงค์ตอบกลับมาแล้วส่งไปได้เลยใช่ไหมครับ ใช่ครับถ้าผมตอบกลับให้เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆไอ้นี่ได้เลยครับส่งไปรษณีย์มาขายผมได้ใครที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะแล้วอยากจะส่งไปรษณีย์มาขายผมนะครับสามารถแอดไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคานะครับเดี๋ยวผมดูให้นะฮะนี่ครับนี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะถ้าเป็นสภาพสวยเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญสายฝนแบบนี้นะครับผมรับเช่านะสภาพสวยเหรียญละ 50,000 ถึง 100,000 บาทขึ้นอยู่กับบล็อกขึ้นอยู่กับสภาพนะครับใครมีพระเครื่องนะครับของไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรนะฮะก็ลองแอดไลน์ ID กันเข้ามาได้นะนี่เพื่อนๆเหรียญทองคำครับเหรียญทองคำกับเครื่องรางครับแบบนี้ผมก็รับซื้อแล้วก็รับเช่านะใครมีนะครับแอดไลน์ ID แล้วส่งมาได้เลยนะหรือใครนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนะเพื่อนๆเหรียญทองคำต้องบอกเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นเหรียญทองคำผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนฟังดีๆนะครับถ้าเป็นเหรียญทองคำผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนะครับนี่ฮะอันนี้เหรียญนี้นะครับหนักแค่7กรัมนะครับผมรับซื้อมานะเกือบ 20,000 บาทนะทองบาทละเกือบ 40,000 บาทนะครับนี่ฮะเพื่อนๆดูครับ ถึงแม้ช่วงนี้ทองราคาทองจะลงนะครับผมก็ยังรับซื้อนะนี่ฮะนี่ใครมีนะครับก็ลองแอดไลน์ ID กันเข้ามาได้นะสวัสดีทั้ง 2,000 ท่านนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอันนี้ก่อนเพื่อนๆดูครับธนบัตรนี่เป็นแหนบๆแบบนี้ผมก็รับซื้อนะเหรียญเป็นถุงๆเพื่อนๆดูครับ เหรียญที่เป็นถุงๆแบบนี้นะฮะวาระต่างๆเพื่อนๆดูครับเป็นเหรียญวาระต่างๆเดี๋ยวนี่แบบนี้ก่อนนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับเป็นหน้าเหรียญจะเขียนว่านี่เพื่อนๆเหรียญ10 บาทวาระนู้นวาระนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะถ้าเจอแบบนี้แล้วเป็นเขียนว่า ถุงไทยพาณิชย์นะครับแบบนั้นถุง 10,000 กว่าเลยนะจากราคา 1,000 บาทอาจจะเป็น 13,000 15,000 บาทได้นะครับนี่ฮะสำหรับเหรียญถุงผมยินดีรับซื้อนะครับใครมีก็ลอง add ไลน์ ID กันเข้ามาได้นะนี่ฮะอันนี้เป็นเหรียญ10 บาทแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอเหรียญ10 บาทแล้วเป็นแบบนี้ครับนี่ให้เพื่อนๆดูครับเจอเหรียญ10 บาทเป็นถุงแล้วเป็นวาระนี้ครับเพื่อนๆวาระปีต้นไม้แห่งชาติเพื่อนๆฟังดีๆนะครับถ้าเพื่อนๆเจอเหรียญเป็นถุงแล้วเพื่อนๆเจอเหรียญ10 วาระนี้ครับวาระปีต้นไม้แห่งชาติแบบนี้นะครับเหรียญหนึ่งนะ 1,200 ถุงละ 60,000 บาทเพื่อนๆฟังดีๆนะครับถุงแบบนี้นะครับจะเป็นถุงละ 60,000 บาทนะครับใครมีก็ลอง add ไลน์ ID กันเข้ามาได้นะครับนี่ฮะผมยินดีรับซื้อนะ นี่ครับสำหรับเหรียญ10 บาทแบบนี้นะครับปีต้นไม้แห่งชาติ 1,200 บาทรับเงินทันทีแต่ถ้าเกิดขอบบินบอกเพื่อนๆนะครับขอบบินขอบล้มนะครับราคาจะไม่ถึง 1,200 นะแต่ยังไงก็มากกว่าเป็นร้อยๆเท่าครับเพื่อนๆใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะ มาเรามาดูเหรียญบาทสมเด็จย่ากันดีกว่าครับสวัสดีทั้ง 2,300 ท่านนะครับใครที่ดูอยู่นะฮะแล้วมีเหรียญ1 บาทรุ่นนี้ครับ ใครที่ดูอยู่ตรงนี้แล้วมีเหรียญ1 บาทรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึกนะครับ75 พรรษาสมเด็จย่านะครับใครมีเหรียญรุ่นนี้รบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ ใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับนะขอบพระคุณนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับผมเชื่อครับเหรียญรุ่นนี้มีอยู่ทุกบ้านนะฮะแต่จะมีเพียงไม่กี่คนที่สังเกตนะครับว่ามีเหรียญ1 บาทสมเด็จย่าเนี่ยที่มีราคานะเหรียญละ 1,500 บาทเพราะเหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างขึ้นเป็นจำนวนหลายหลายสิบล้านเหรียญนะฟังดีๆนะครับสร้างขึ้นเป็นจำนวนหลายหลายสิบล้านเหรียญมีคนกด1กดหัวใจมาเต็มเลยแสดงว่าทุกท่านมีเหรียญรุ่นนี้เพื่อนๆดูครับดูจากรูปเลยครับใครมีเหรียญรุ่นนี้สังเกตนิดนึงครับอาจจะโชคดีรับเงินนะจากเหรียญ1 บาทนะครับเพื่อนๆดูนะจากเหรียญหน้าเหรียญที่เขียนว่าราคา1 บาทสวัสดีทั้ง 2,400 ท่านนะครับ นี่เพื่อนๆดูครับจากที่เหรียญที่เขียนว่า1 บาทแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีลักษณะของเหรียญที่ปั๊มเคลื่อนดูดีๆนะฮะลักษณะของเหรียญที่ปั๊มเคลื่อนแบบนี้อาจจะเปลี่ยนนะจาก1 บาทเป็น 1,500 บาทมันคือ 1,500 เท่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบธรรมดาฟังดีๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ธรรมดาราคายังไม่แพงแบบนี้นะครับที่ร้านผมขายอยู่เนี่ยอันหนึ่งเหรียญหนึ่งนะครับขายปลีกนะเหรียญหนึ่งไม่เกิน10 บาทแต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับให้เพื่อนๆดูกันชัดๆครับ เหรียญทุกเหรียญ ธนบัตรทุกธนบัตรที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยเหรียญทุกเหรียญธนบัตรทุกธนบัตรมีลักษณะการปั๊มเคลื่อนลักษณะการปั๊มที่ผิดพลาดอยู่แล้วฟังดีๆนะครับมีลักษณะการปั๊มเคลื่อนการปั๊มที่ผิดพลาดอยู่แล้วอยู่ที่คนนะครับจะสังเกตหรือเปล่าแค่นั้นเองใครสังเกตนะครับแล้วพบเจอแบบนี้นะครับแบบนี้ 1,500 แต่ถ้า บิดเบี้ยวลึกเกินกว่านี้นะครับจากราคา 1,500 นะครับอาจจะเป็น 2,000 3,000 4,000 สภาพของเหรียญฟังดีๆนะครับสภาพของเหรียญก็เป็นตัวบ่งบอกของราคาของเหรียญได้นะครับนี่ครับใครมีนะครับเหรียญ1บาทหรือว่าเหรียญเก่าเหรียญแปลกนะครับมีแล้วอยากจะขายเนี่ยสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญ1บาทสมเด็จย่าที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าสร้างรุ่นนี้สร้างขึ้นเป็นจำนวนหลายหลายล้านเหรียญแต่จะมีเพียงแค่บางเหรียญนะครับที่มีมูลค่าสูงกว่าปกตินะเพราะเนื่องจากเหรียญธรรมดานะครับราคาอันหนึ่ง5บาท10บาทราคายังไม่แพงนะอย่าลืมนะครับใครมีแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคาหรือถ้าเกิดท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านหาง่ายนะเพื่อนๆสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง 2,400 ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ